นี่คือบ้านน้ำยอน เป็นบ้านที่มีแร่ทองคำหลายที่สุด อยู่ในแขวงไชสมบูรณ์ เรือโดยสารนี่จะออกไปทางนี้เนาะ จะขี่สื่อไปเลย นี่คือท่าเรือนาตู้ ซึ่งว่าเป็นจุดเชื่อมต่อหนึ่งที่สำคัญในการเดินทางโดยเรือ ไปยังแขวงเวียงจันทน์ท่านผู้ชม สบายดีสบายดีทุกท่านที่เขาติดตามรับชมในขณะนี้ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเส้นทางจากตัวเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์ไปหาบ้านนาตู้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ติดกับอ่างน้ำงื่มสองเนาะ และก็ชาวบ้านเขตนี้เขาเจ้าจะอาศัยอยู่ตามเรือนแพ ดำรงชีวิตอยู่ตามหน้าน้ำท่านผู้ชม เพราะว่าอาชีพหลักของเขาเจ้านี่คือการหาปลา และนอกนี้เนาะบ้านนาตู้ยังเป็นท่าเรือขนส่งผู้โดยสาร ซึ่งว่าเราสามารถเดินทางจากแขวงไชสมบูรณ์ไปหาแขวงเวียงจันทน์ได้ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพบรรยากาศรีวิวเส้นทางจากตัวเมืองอนุวงศ์หาบ้านนาตู้มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะว่าภาพบรรยากาศการเดินทางของบ่าวติ่งนี้จะพบเพาะจังแหน่ซึ่งระยะทางรวมเบิดแม่นสี่สิบกิโลเมตรลักษณะเส้นทางจะเป็นทางยางเนาะโดยที่ว่าเราจะผ่านป่าดงผ่านเขตผาแดง ผ่านบ้านทุ่งคูนบ้านน้ำโม และก็บ้านน้ำยอนเนาะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีคำหลายที่สุดในแขวงไชสมบูรณ์ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งภาพบรรยากาศการเดินทางไปพร้อมกันกับบ่าวติ่งได้เลยเนาะเพราะว่าคลิปนี้บ่าวติ่งตั้งใจมาถ่ายเส้นทางบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งโดยเฉพาะเพราะว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าเดินทางจากแขวงเวียงจันทน์มาหาแขวงไชสมบูรณ์ได้บ่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบฝากท่านผู้ชมเบิ่งคลิปบ่าวติ่งแหน่เด้อเพื่อให้บ่าวติ่งมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะท่านผู้ชม โอเคไปติดตามรับชมกันได้เลย ตอนนี้เราเดินทางมาฮอด ภูยาเฒ่า เป็นภูที่สูงที่สุด ของเส้นทางที่ว่าเราจะลงไปบ้านน้ำโมเนาะ จุดนี้แหละเนาะที่ว่าเฮ็ดให้เรารู้สึกเวลาเราเดินทางขึ้นมาแขวงไชสมบูรณ์เราจะรู้สึกหนาวเพราะว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดสูงสุดของเส้นทางเลย จากจุดนี้หาบ้านน้ำโมระยะทางสิบห้ากิโลเมตรเดี๋ยวจะเดินทางไปบ้านน้ำโมต่อ จากจุดนี้ ลงไปบ้านน้ำโมถือว่าเป็นคอยลงไปเลยท่านผู้ชม เป็นคอยที่อันตรายหลายบนนี้นะ แล้วก็เป็นคอยที่ยาวหลายเนาะ ประมาณห้ากิโลเมตรพุ่นบ่นี่คอยละคอยตัวนี้นะ สั้นแห้งได้นี่ ปอ ตายเบิดเขาเจ้าจูดเนาะ และกระทางตัวนี้หันเวลาขึ้นมาจาก บ้านน้ำโมไปเมืองอนุวงศ์นี่ก็โอ้ ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองตลอดได้นี่ นี่แหละบอนนี่แหละรถมักฟรีนะ เพราะมันเป็นโค้งทบศอกเลย ขึ้นมาแล้วก็เอียด เด้ เขาจะโค้งกลับคืนมาเด้ โอ้นี่ อ่าเห็ดไร่เห็ดสวนเลยเนาะ แท้เนี่ย โอ้ โอ้เพิ่นขอยาวลงไปเลยท่านผู้ชมอ๋อผู้เด้ อันนั้นคือเส้นทางที่ว่าเราจะลงไปบ้านน้ำโมเนาะเห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชมทางโคตรเลี้ยวขนาด โอ้รู้สึกว่าฝนตกเด้อทางนั้นเด้อ ไปเดี๋ยวเราขี่รถไปเลยเรา ท่านผู้ชมอันนี้คือขัว ที่ว่าเราสิข้ามไปบ้านน้ำโมเนาะ เด้ตอนนี้เราฮอดบ้านน้ำโมแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านน้ำโมแล้วเนาะท่านผู้ชม เป็นบ้านหนึ่งที่ว่าติดกันกับบ่อคำเนาะซึ่งห่างจากตัวเมืองยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร ชาวบ้านเขตนี้เขาเจ้าดำรงชีวิตโดยการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกข้าวปลูกมันเนาะ และก็ นอกนี้ก็ชาวบ้านเขาเจ้าก็ยัง เฮ็ดเวียกอยู่นำบริษัทภูเบี้ยเนาะหรือว่าบริษัทขุดค้นแร่คำนี้เนาะ โดยส่วนตัวแล้วบ่าวติ่งมักบรรยากาศบ้านน้ำโมหลาย เวลาเราขี่รถผ่านบ้านเขาเจ้านะ เราจะบ่รู้สึกว่าเราขี่รถตามเส้นทางใหญ่ รู้สึกว่าเราขี่รถเข้าไปในหมู่บ้านเขาเจ้าไปเลยเนาะ เพราะว่าบ้านเรือนเขาเจ้านี่ใกล้กันติดกันเลียบตามทางโค้งเนาะซึ่งมันเฮ็ดให้เรารู้สึกใกล้ชิดและก็สัมผัสกับวิถีชีวิตของเขาเจ้าหลายที่สุด โดยที่ว่าเราบ่ต้องลงจากรถเราก็รู้สึกได้ท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาฮอดสามแยกระหว่างทางไปเมืองหลองแจงและทางไปเมืองเวียงจันทน์เนาะ เลี้ยวซ้ายแม่นไปเมืองไปเวียงจันทน์แล้วก็เลี้ยวขวาแม่นไปหลองแจงเนาะ และทางท่าเรือนาตู้หรือว่าบ้านนาตู้แม่นจะเฮาจะเลี้ยวขวาไปทางบ้านน้ำยอนเนาะ อันนี้คือภาพบรรยากาศ ทางไปเมืองหลองแจงท่านผู้ชม และระหว่างทางทางเนาะเราก็สิเห็น บริษัทภูเบี้ยเนาะอันนี้คือบริษัทภูเบี้ยเด้อ เมืองห่มไซสมบูรณ์ อันนี้คือบริษัทภูเบี้ยเนาะ อันนี้แหละพี่น้องคือบ่อคำ ที่ว่าหลายคนอยากมาเห็นเนาะ บ่อคำ ภูเบี้ย ทางหน้าเฮานี่คือบ่อนเขาเจ้าบดคำเนาะ โอ้ท่านผู้ชมเลย โอ้เห็นดิรถอันนั้นใหญ่พี่น้อง รถเอ่อ รถดำใหญ่รถตีนใหญ่ สะพานวันนี้ก็สิเป็นทางโค้งเนาะ ทางลอดอนาคือ รถใหญ่ เป็นบ่อค่ำที่ใหญ่ที่สุดแหละท่านผู้ชม ทางด้านข้างเขานี่เพิ่นขุดค่ำได้นี่ เป็นเหวเลิกที่ว่าเพิ่นจกลงไปเนาะ ก็บ่ติงบ่กล้า จอดถ่ายจอดรูปถ่ายมีแต่ขี่รถไปเลยเนาะ เพราะว่า ย้านเพิ่นบ่อนุญาตนะ แต่ว่าสิมาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่เนาะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่บ้านน้ำยอนเนาะ ท่านผู้ชมอันนี้คือบ้านน้ำยอนเนาะเดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาเลาะชมเบิ่งบ้านน้ำยอนก่อนแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปบ้านนาตู้เนาะหมู่บ้านน้ำยอนก็สิเป็นจังซี่ท่านผู้ชมเลยเนาะอันนี้ก็คือบ้านเพื่อนประชาชนที่เขาเขาอยู่บริเวณอ่าใกล้เมืองคำนี้เนาะคือบ้านน้ำยอนเนาะคือบ้านแถวนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่คือไปทางบ้านนาตู้ท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่ติงขี่รถขึ้นไปเทิงก่อนเนาะแล้วก็สิเลี้ยวลงมาเบิ่งเพื่อพาชมเบิ่งบรรยากาศบ้านน้ำยอนเบิ่งก่อนเนาะทางนี้ก็เป็นทางออกไปเมืองหลองแจ้งเนาะห้าสิบกิโลเมตรโอ้รถโคตรหลายเลยเส้นทางนี่เพ่ย้อนรถนี่แหละรถบรรทุกเนาะโอ้ทางลุ่มไปนี่เป็นถ้ำเลยท่านผู้ชมเลยอ๋อเป็นเมืองเลยเนาะโอ้รถคันนี้เข้ามาจอดตรงนี้เนาะอันนี้คือบ้านน้ำยอนพี่น้องบ้านน้ำยอนอืมหมู่บ้านเขาเจ้าเป็นแนวนี้เนาะท่านผู้ชมเลยบ่จริงก็อยู่ไชสมบูรณ์หลายปีซื่อเด้นี่ถ้าก็สิได้มาเห็นบ้านน้ำยอนแท้เนาะเพราะว่าก็จักสิมาเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> มันก็บ่มีเวียกแหน่แต่มื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะที่ว่าบ่ติงได้มีโอกาสมารับตู้นี้ก็เลยว่าถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเบิ่งไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมเลยอ๋อบ้านเรือนเขาเจ้าเนาะบ้านที่มีคำหลายที่สุด สภาพเพื่อนเนาะเบิ่ง อ๋อรถอันนี้เที่ยวคู่มือได้นี่ อ๋อประชาชนเขตนี้เขาเจ้า สิอยู่ลำบากท่านผู้ชมเอ้ย ทางก็ทางแคบๆหนึ่งเนาะ ทางก็ทางแคบๆ น่าจะขยายเส้นทางเนาะ ขยายไปหลายก็บ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าทางหลังเรือนเขานี่เป็นเหว เป็นเหวแหละซึ่งว่าเขาเจ้าจกคำอู้จอดรถไว้อยู่ในเลย โอ้บ้านใหญ่เติบเด้อบ้านน้ำยอน เบิ่งไหมรถแห่นี่เที่ยวคุมื้อเลย รถบรรทุกเนาะ บรรทุกแก่แห่เหล็กเนาะ อู้ท่านผู้ชมนี่ เขาขี่รถมาเบื้องนี่แฮ่งเห็นคักเลยเนาะบ่อนเขาเจ้าจกคำ อ๋อทุก นี่ อืม อืม โอเคท่านผู้ชมอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะบรรยากาศ บ้านน้ำยอนเด้อ ยังบ่ทันสุดบ่นี่ เดี๋ยวบ่ติ่งสิขี่จนสุดหมู่บ้านเลยเนาะสุดส้นบ้านเลย อืม อันนี้คือเส้นทางออกไปเมืองหนองแจ้ โอ้เฮือนซ่านเขาเจ้าอยู่เทิงเลยเนาะ โอ้นี่นะนี่นะ เฮือนนี่นะ เป็นตาย้านมันโยดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้อยู่ได้จังไดวะ ตาย้านมันโยดลงหลุมเลยนะ บ้านน้ำยอนพี่น้อง รู้สึกว่า ใกล้สิฮอดสวนบ้านแล้วนี่ โอ้ ทางเบื้องนี่นะเนาะเป็นบ่อค่ำมันเลย เป็นบ่อค่ำเลย โอ้เนาะ เขาเจ้าขุดคำทั้งหลุมเลยเนาะ ขี่ซื้อออกไปเลยนี่ก็ฮอดล่องแจ้งเลยเด้อนี่ ระยะทางก็บ่ได้ไกลปานใดเด้นี่พี่น้อง ท่านผู้ชมเสียงเขาเจ้าขุดคำเลยเนาะ ดังทึนๆทึนๆทึนๆเลย ไปท่านผู้ชมบัดนี้เราสิได้ขี่รถเข้าไปท่าเรือนาตู้แล้วเนาะ อันนี้คือตลาด ตลาดบ้านน้ำยอนเนาะ ตลาดบ้านน้ำยอนก็เป็นตลาดน้อยๆดอก บ่ได้มีหยังหลายเนาะ อันนี้คือเส้นทางที่ว่าออกไปท่าเรือนาตู้เนาะ หรือว่าบ้านนาตู้ บ้านนาตู้นี่ก็เป็นบ้านหนึ่งที่ขึ้นกับเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์เนาะ เป็นบ้านที่ว่าติดอยู่อ่างน้ำงื่มเนาะ ชาวบ้านบริเวณเขตนี้เขาเจ้าจะดำรงชีวิตอยู่ตามหน้าน้ำเนาะ อาศัยตามเรือนแพ เพราะว่าอาชีพเขาเจ้าหลักๆเขาเจ้าก็คืออาชีพการหาปลาเนาะ เขาเจ้าหาปลาขายส่งออกตลาด แล้วก็นอกนี้นะถ้าบ้านนาตู้ยังมีท่าเรือเนาะ ซึ่งเป็นท่าเรือโดยสารขนส่งสินค้าและผู้โดยสารเนาะไปยังแขวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างแขวงไชสมบูรณ์กับแขวงเวียงจันทน์ และเราก็สามารถเดินทางไปแขวงเวียงจันทน์ด้วยท่าเรือนี้ก็ได้เนาะ ท่านผู้ชมอ่างน้ำที่เราเห็นนี่คืออ่างน้ำเสียเนาะ อ่างน้ำที่ว่าเขาเจ้าบำบัดที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดคำหั้นนะ และเขาเจ้าจะมาปล่อยน้ำไว้อยู่นี่เนาะ เป็นน้ำเสียที่ว่าเขาเจ้าสกัดสารออกเป็นคำเนาะ บ่แม่นอ่างน้ำงื่มเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาฮอดหมู่บ้านบ้านนาตู้แล้วเนาะ ใกล้สิฮอดท่าเรือแล้วเออบ้านนาตู้เนาะ เป็นบ้านที่ว่าใกล้กันกับอ่างน้ำงื่มเรือนเขาเจ้ายังเป็นแบบเรือนแบบดั้งเดิมอยู่เนาะซึ่งเขาจะเลี้ยวซ้ายเนาะท่านผู้ชมโอ้น้ำคือแห้งหลายแท้น้ำแห้งเด้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละพี่น้องอันนี้คือภาพบรรยากาศท่าเรือนาตู้เนาะซึ่งว่าผู้ใดสิเดินทางไปแขวงเวียงจันทน์เนาะก็มาขึ้นเรืออยู่บ่อนนี้ได้เนาะเด้ชาวบ้านบริเวณเขตนี้เพิ่นก็จะอาศัยอยู่ตามเรือนแพเนาะเพราะว่าอาชีพหลักเขาเจ้าก็คือทำการประมงหาปลาเนาะตอนนี้ก็พอดีรถโดยสารมาเลยเนาะรถโดยสารนาตู้ท่านผู้ชมซึ่งว่ามาสู่มาส่งคนโดยสารที่จะเดินทางไปยังแขวงเวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวเราย่างเข้าไปนั่งเล่นอยู่เรือแพเนาะอันนี้เลยเรือโดยสารที่ว่าเพิ่นสิออกเดินทางเนาะนี่คือบรรยากาศเนาะบรรยากาศโอ้มีน้ำเย็นๆบ่พ่อน้ำเย็นๆเอาซาซะเท่าไหร่สิบพันกีบเนาะอื้อหือบรรยากาศดีเลยโคตรชิลท่านผู้ชมนี่แหละเนาะอันนี้คือบรรยากาศท่าเรือนาตู้อืมเย็นเย็นเย็นเดี๋ยวบ่าวติ่งพาย่างเลาะชมเบิ่งรู้สึกว่าน้ำนี่อยากลดลงหลายท่านผู้ชมอืมนี่เนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านบ้านนาตู้เนาะซึ่งเขาเจ้าจะอาศัยอยู่ตามเรือนแพเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้ผู้โดยสารกำลังหลั่งมาเนาะกำลังหลั่งมาเพื่อสิเดินทางไปยังไปยังแขวงเวียงจันทน์เนาะโดยการขี่เรือโดยสารตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะรถอ่าเรือโดยสารนี่จะออกไปทางนี้เนาะจะขี่ซื่อไปเลยถือว่าออกไปท่าเรือหลักยี่สิบสี่เนาะและฮอดท่าเรือหลักยี่สิบสี่แล้วมันก็จะมีรถตู้รถเมล์เนาะมารับเพื่อไปยังแขวงเวียงจันทน์ต่อเนาะขี่เรือประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่าเรือเวลาเราเดินเรือทางทางน้ำมันจะช้าหน่อยหนึ่งเนาะก็พอดีเป็นการชมวิวภาพธรรมชาติระหว่างสองข้างอ่าแม่น้ำเลยเนาะอันนี้คือ อ่างน้ำงื่มสองเนาะ อ่างน้ำงื่มสองพี่น้อง ท่าเรือนาตู้นี่ก็เป็นจุดเชื่อมต่อหนึ่งเนาะที่สำคัญระหว่างแขวงเวียงจันทน์กับแขวงไชสมบูรณ์ท่านผู้ชมเอ้ย โอเคพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ก็บ่าวติ่งก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะก็บ่มีหยังหลาย ขอบใจทุกคนที่เข้าติดตามรับชมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆท่านที่ว่าอยากเดินทางมายังท่าเรือนาตู้นี้เนาะว่าเดินทางแนวใดระยะทางไกลบ่เนาะเส้นทางสะดวกบ่เนาะกับบ่าวติ่งรีวิวให้แล้วเนาะโอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี